สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทิ้งร่มรอถล่มคมขวัญ วันนี้มหาเก้าลง แข่งขันเองนะครับ แฟนคลับไม่อยู่แฟนคลับไม่ว่าง วันนี้ต้องว่ากันเอง มีหมากที่ทิ้งร่ม เพื่อถล่มคู่แข่ง จะเป็นยังไงครับ มีช่วงไหน การทิ้งร่มนี่ข่มขวัญคู่แข่งเป็นอย่างดีนะครับ แล้วกลับไปเรื่อยๆครับ คู่แข่งบางคนเห็นทิ้งร่มก็คือไม่ยอมเลยนะครับ ไม่ยอม ให้กิน หลบหนีไปเฉยๆยอมแพ้ไปเฉยๆก็มีนะครับ มาชมกระดานที่หนึ่งเป็นอย่างไร เดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ นะฮะ เกมไม่หนัก นะฮะถือว่าไม่หนัก สกัดไว้นะครับ เพื่อหลอกล่อให้คู่แข่งแทรกเข้ามา จะแทรกเข้ามาไหม คิดพอสมควร อ้าวแทรกเข้ามาอย่างนี้เลยครับแบบนี้ก็ทิ้งร่มสิครับ ทิ้งร่มแล้วครับ รอกิน คู่แข่งคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายคู่แข่งสยองขวัญลบนะครับมหาเก้าขึ้นนำ 1-0 ครับ เนี่ยครับการทิ้งร่มบางทีก็ คู่แข่งก็ เสียขวัญนะครับ ยอมแพ้เอาดื้อๆ ไปแล้วครับกระดานที่สอง ช่วงนี้ มีงานเยอะนะครับ มีงานมีกิจกรรมเยอะเกี่ยวกับกิจกรรมทางบุญทางกุศล แฟนคลับที่เคยมาสนุกสนานก็ ไม่ว่าง นะครับ ก็ต้อง ลองฝีมือเองครับ เป็นการขัดเกลาฝีมือ การเทพก็คิดยาวคิดนาน นะครับ ชมไปเรื่อยๆครับ การเทพจะทำอย่างไร กระดานนี้ นี่ครับสุดท้ายก็ แลกหมัดกันครับเนี่ยตรงนี้ มาดูว่าพี่น้องครับตรงนี้ว่า ใครจะ แม่นยำในการวางแผน ใครจะแม่นยำกว่านะครับ เพราะหมากสูสีอย่างนี้ถ้าใครพลาดนิดเดียวก็แพ้ เลือกไปนะครับ คิดนานเหมือนกันนะครับสำหรับขั้นเทพ ก็เรียกว่า มหาเก้ามาดี นี่ครับ ช่องทางเปิด นี่นะครับยังไงนะครับ แลก เลยครับ มาดูคำนวณ ดูว่า เข้าฮอต ได้กิน กับเสียหมากเป็นยังไงครับ ใครจะ ถึงก่อนโอ้นะครับมหาเก้าจะถึงฮอตก่อน แล้วก็มีสิทธิ์ได้กินฟรี นี่ครับ กินฟรีแล้วคู่ต่อสู้ยิ่งเสียขวัญนะครับ ขวัญกระเจิงแล้วครับไปกินฟรีนะ ขนาด ทิ้งร่มให้ก็ไม่ยอมนะครับหลบร่มหลบหนียอมแพ้ คราวนี้กินฟรีนี่คิดยังไงครับ ไม่ขยับเลยนะครับอ้าวเป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม นะไปแล้วครับกินฟรี ขั้นเทพจะไปยังไงครับวันนี้ ขั้นเทพหยุดชะงักเลยครับสุดท้ายขั้นเทพยอมแล้วครับจบเกมมหาเก้าชนะ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ